หากเราจะต้องสร้างกำแพงบ้านค่ะกำแพงบ้านของเราเนี่ยควรจะชิดหลักหมุดที่ดินเลย หรือว่าเราควรจะเว้นระยะห่างเอาไว้คะอย่างบ้านหลังนี้นะคะเขามีระยะห่างระหว่างกำแพงบ้านนะคะกับตัวหลักหมุดที่ดินเกือบ1 เมตรเลยนะคะนี่เลยค่ะนี่คือสังเกตง่าย ๆเลยค่ะ นี่คือหลักหมุดที่ดิน แล้วก็นี่คือแนวกำแพงบ้านค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่เลยเรียกได้ว่ามีระยะห่างพอสมควรเลยนะคะ ถือว่าปลอดภัยแล้วก็สวยงามระดับหนึ่งเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นเราอะคะเราจะสร้างไว้แบบนี้หรือไม่คะเราจะสร้างเหมือนบ้านหลังนี้ไหมคะจะเว้นระยะห่างไว้แบบนี้หรือไม่คะ นี่เลยค่ะท่านไหนมีไอเดียหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็เสนอแนะได้นะคะ เพราะว่าเราไปเจอแบบนี้มาตอนที่เราไปดูที่ดินค่ะ เราก็เลยสังเกตได้เลยค่ะว่าไม่บ่อยเลยนะคะ ที่จะเจอเจ้าของบ้านทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่บ่อยเลยที่จะเจอระยะห่างระหว่างกำแพงบ้านกับหมุดที่ดินโดยส่วนใหญ่ก็จะชิดกับหมุดที่ดินไปเลยใช่ไหมคะอย่างบ้านหลังนี้ค่ะเขาจะทำทุก ๆ ด้านเลยนะคะ มีเว้นระยะห่างเอาไว้ทุกด้านที่เป็นถนนสาธารณะค่ะเขาก็จะมีระยะระหว่างกำแพงบ้านกับหลักหมุดที่ดินไว้ประมาณ 1 เมตรแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะสังเกตอีกด้านหนึ่งของกำแพงค่ะ ก็จะเว้นระยะไว้เหมือนกันค่ะ แล้วถ้าเป็นเราล่ะคะเราจะทำแบบนี้หรือไม่คะหรือมีเหตุผลไหนไหมคะที่แบบว่าเราจะควรจะต้องเว้นระยะไว้แบบนี้ค่ะ จะได้ให้แบบคนอื่นได้ทำตาม หรือว่าจะได้เป็นข้อเสนอแนะให้ท่านอื่นด้วยค่ะ